สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราอยู่กันยาวๆนะครับ สี่ห้า คลิปไปเลยครับ เพราะว่าผมจะติดธุระวันศุกร์ด้วย ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงคลิปตั้งแต่วันก่อนหน้านี้นะครับ กับการอัปเดตที่ผ่านมามีเรื่องราวอัปเดตจากวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็มีของวันศุกร์ซึ่งเป็น Friday Night ที่เป็นการเริ่มเกมนัดที่สองของเอ่อฟุตบอลไทยลีกนะครับ ก็ย้ำว่ายังไม่สามารถใช้ชื่อ Revo ไทยลีกได้นะครับ แต่ก็เชื่อว่าน่าจะจบลงในเร็ววันนี้ ยังเป็นชื่อฟุตบอลไทยลีกหนึ่งอยู่นะครับ เพราะว่าเห็นได้ยินว่าในแง่ของการเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนครับของโตโยต้าเนี่ยยังมีข้ออะไรบางอย่างที่ยังติดขัดอยู่นิดนึง แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็จบครับ แล้วก็จะเป็น Revo ไทยลีกเหมือนเดิม ตอนนี้คือต้องใช้ว่าไทยลีกหนึ่งก่อนนะครับ ตามที่ผมเข้าใจมานะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดหรือว่าอัปเดตแล้วล่าสุดเนี่ยก็ขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าครับ ก็ยังไงคลิปนี้ครับฝากไลค์ฝากแชร์เหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่เสื้อ บี จี ฮะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปนี้อัดวันพฤหัสบดี เดี๋ยววันพุธวันศุกร์เนี่ย บี จี เตะเกมที่สองของฟุตบอลไทยลีกหนึ่งด้วย แต่คลิปนี้ยังไม่พูดถึง บี จี นะครับ พักไปแป๊บหนึ่งฮะ เดี๋ยวพูดถึง True Bangkok ก่อนนะครับ ก็เป็นควันหลงนะครับของของเกมฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite ในรอบคัดเลือกนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวพวกเขาเนี่ยจบเกมไปแล้วคือการพ่ายแพ้พ่ายแพ้ต่ออาทีมจากจีนซานตงไทซานไปนะครับทำให้ไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบ Elite เหมือนอย่างบุรีรัมย์เขา แต่ก็ยังอยู่ในเส้นทางของ เอ เอฟ ซี Champions League สอง ครับ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยมันมีทีมเตะกันค่อนข้างจะหลากหลายชาติมากเลยครับ จะมีอาเซียนให้ได้จั่วเยอะหน่อย แต่จากการที่ดูโถต่างๆเนี่ยทีมในอาเซียนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีฮ่องกงแจมมา มีเอ่อออสเตรเลียแจมมา มันเหมือนเป็นเส้นบางๆระหว่าง เอ เอฟ ซี Champions League กับ ยูเอฟ่า Europa League อ่ะ เอ้ยขออภัย เออเออก็เป็น เอ เอฟ ซี ครับสี่เอเชียไปยุโรปเฉยเลย คือความความใหญ่มันคล้ายกันนะครับ คือ เอ เอฟ ซี Champions League Elite ก็คือเป็นแบบรายการใหญ่เนาะ แล้วก็ เอ เอฟ ซี Champions League สอง เนี่ย ก็อาจจะเป็นรายการที่ระหว่างกลางละกัน แล้วก็เป็น เอ่อ เอ เอฟ ซี ครับ ซึ่งเล็กไปเลยนะครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับ ที่ผมเข้าใจก็เดี๋ยวพูดถึง True Bangkok ว่าณเวลานี้นะครับ พวกเขายังไม่ได้จับสลากกัน ซึ่งคลิปนี้ลอนช์ไปก็น่าจะใกล้จับสลาก เพราะว่าจับสลากช่วงประมาณกลางวันของวันที่สิบหกอ่ะนะครับ ก็อาจจะได้ทราบว่าเฮ้ย เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างไรนะครับ กับการอยู่ในสายต่างๆ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สามทีมของไทยเนี่ย ทั้ง True Bangkok United นะครับ ทั้งทางด้านของ การท่าเรือ เอฟ ซี และก็เมืองทองยูไนเต็ดนั้นไม่ได้อยู่โถเดียวกันนะครับคือทรูแบงค็อกเนี่ยมาจากรอบคัดเลือก Elite ก็เลยอยู่โถหนึ่งไปเลยครับกับทีมใหญ่ๆทั้งชุนบุกปะไม่แน่ใจพวกแก๊งเกาหลีอะนะฮะพวกทีมใหญ่ๆอะแล้วก็โถสองเป็นการท่าเรือตามโควต้าส่วนโถสามเป็นเมืองทองนะครับที่ได้สิทธิเกินมาหลังจากที่มีการ เหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างซึ่งเมืองทองก็เลยตอบรับการเป็นทีมเล่นในฟุตบอลรายการที่แทนนะครับก็คือที่จะอัดคลิปนี้เนี่ยเพราะว่าตัวเองเนี่ย สนใจดูกับทั้ง สามทีมของเมืองไทยเลยนะไม่เพียงแค่ทรูแบงค็อกครับแต่ในแง่ของความเป็นไปได้มากสุดคือทรูแบงค็อกเนี่ยพวกเขามีโอกาสที่จะฉลุยต่อในรอบต่อไปกับทีมต่างๆซึ่งในโถสองเนี่ยถ้าไม่นับ ท่าเรือเนี่ยมันก็จะมีใหญ่ๆคือซิดนีย์ เอฟ ซี นะครับแล้วก็มีสลังงอที่เป็นทีมแบบระดับแบบพอฟัดพอเหวี่ยงแล้วก็อีกทีมนึงจะเป็นอ่าดำดินซึ่งก็ไม่ได้ดูน่ากลัวมากกับไปทรูแบงค็อกลงแข่งขันนะครับส่วนโถสามเนี่ยถ้าไม่มีเมืองทองนี่คือหลากหลายมากมีทีมจากเอ่อลีกฟิลิปปินส์นะครับมี ลีมานหรือว่าอ่านชื่อทีมไม่ออกผมต้องรอเช็คว่าอ่านยังไงแต่คืออ่านผมอ่านลีมานไปก่อนนะถ้าเกิดผิดขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะฮะก็เป็นทีมจาก ฮ่องกงนะครับแล้วก็มีทีมจากพวกแก๊งอินโดนีเซีย มาเล สิงคโปร์แจมอยู่ส่วนโถสี่หนักเลยชิวๆเลยแทมเปเนสโรเวอร์นี่คือทีมน้องของ บี จี เขานะครับก็ก็น่าจะอยู่ในโถนี้นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายทีมคายงคาย่าที่อะไรเงี้ยแม่งชิวอะนะครับเอาง่ายๆคือไม่เป็นถ้วยที่อยู่ระหว่างกลางของถ้วยใหญ่กับถ้วยเล็กแต่ไซส์ทีมเนี่ยมันกลับทำให้ทีมไทยเนี่ยมีความหวังและความเป็นไปได้อยู่ถามว่าท่าเรือกับเมืองทองเป็นไปได้ไหมนะครับท่าเรือต้องเตะที่ บี จี เขานะครับส่วนเมืองทองเนี่ยโอเคสนามปรับปรุงได้ก็พอฟัดพอเหวี่ยงเคยใช้งานอยู่ปรับปรุงน่าจะไม่นานมากน่าจะใช้ได้นะครับแต่การเจอทีมใหญ่ๆในโถหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคนิดหนึ่งนะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นเมืองทองเนี่ยอาจจะเจอซิดนีย์ก็ได้นะครับแล้วก็จับมาเจอกับทีมใหญ่จากโถหนึ่งเนี่ยอาจจะเหนื่อยนิดนึงก็เลยมองว่าความเป็นไปได้อยู่ที่ทรูแบงค็อกละกันครับก็ระหว่างนี้ครับขอให้ผลการจับสลากมาเป็นใจกับทั้งทีมทั้งสามทีมเมืองไทยละกันแต่โอกาสสดใสสุดน่าจะเป็นทางฝั่ง ทรูแบงค็อกเขานะครับเอาโอเคประมาณนี้ครับก็คลิปนี้คร่าวๆนะฮะเดี๋ยวยังไง ทุกเที่ยวทั่วอาเซียนน่าจะจับสลากมาในเร็ววันนี้เป็นหนึ่งรายการที่งอกมานอกจาก ช้อปปี้คัพนะครับที่ที่ บี จี เตะเดี๋ยวยังไงเรื่องช้อปปี้คัพเดี๋ยวอัดในคลิปต่อไปด้วยก็ก็เดี๋ยวประมาณนี้ครับยังไงก็เดี๋ยวคลิปต่อไปพูดถึงทีมนี้หน่อย ว่าเป็นยังไงบ้างกับเกมวันศุกร์นี้โอเคประมาณนี้สวัสดีครับ